สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลก ไม่พลาดนะครับ ทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้ โอกาสชนะถึง แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัววันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับ ช่วงนี้ฟุตบอลลีกใหญ่กลับมาเตะกันแล้ว ชอบเชียร์ฟุตบอลเชียร์ไปกับเราโปรโมชั่นเยอะมากค่าคอมมิชชั่นก็มีแถมมีลิงก์และสามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ไม่พลาดตามกันมาได้ เราจะไปที่บุนเดสลีกาเยอรมนีชาเก้ศูนย์สี่เปิดบ้านพบโวล์ฟบวกนะฮะ ปีนี้โวล์ฟบวกเล่นดีอยู่นะ อันดับเจ็ดของตารางคะแนนครับ ส่วนชาเก้อันดับสิบแปดมีโอกาสนะกลับไปที่เดิมนะ เพิ่งเลื่อนชั้นมานะแล้วฟอร์มแบบนี้นะ มีโอกาสตกชั้นด้วยนะครับ ราคาเปิดมาที่โวล์ฟบวกต่อครึ่งลูกนะ ผลงานเจอกันมาหกเกมหลังโวล์ฟบวกชนะสี่เสมอสองและไม่เคยแพ้ชาเก้เลยนะ ผลงานโวล์ฟบวกดีกว่านะ มาดูชาเก้กันหน่อย สิบ เกมหลังเย่าเยือนนะครับ ชนะใครไม่ได้เลยนะ เสมอไปห้า แพ้ไปห้า บวกไปสองเกม แล้วก็เสียไปถึงเจ็ดเกม เปอร์เซ็นต์การบวกน้อยด้วยนะครับ ส่วนชาเก้ในบ้าน สิบ เกมหลังล่าสุดเก็บชัยได้เกมเดียวต่อไม้นะ เสมอสอง แล้วก็แพ้ไปถึงเจ็ดเกม สิบ เกมในบ้านเนี่ยบวกไปสองนะ เสมอหนึ่ง แล้วก็เสียไปถึงหกเกมนะ เปอร์เซ็นต์การบวกน้อยฟอร์มไม่ดีนะครับ นะ เก็บชัยได้น้อยนะมาดูวบวกกันหน่อย สิบ เกมหลังล่าสุดเย่าเยือนวบวกชนะสี่เสมอสอง แล้วก็แพ้ไปสี่นะ มีโอกาสก็ ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะ อัตราการบวกบวกไปสามนะครับ เสียไปสี่นะฮะ แล้วก็วบบวกเกมเยือนนะฮะ สิบ เกมหลังล่าสุดแพ้สามเกมเท่านั้นเสมอสอง แล้วก็ชนะห้านะครับ อัตราการบวกดี บวกไปสี่เสมอหนึ่งเสียสามนะ ฟอร์มใช้ได้เลย วบบวกน่าเชียร์อยู่ก็ดูแล้วนะครับ มีโอกาสที่วบบวกนะ ชนะสูงนะครับ เปอร์เซ็นต์การบวกดีกว่า เปอร์เซ็นต์ผลงานอะไรเงี้ย เจอกันมาก็ดีกว่าด้วย ราคาเปิดมาที่ครึ่งลูกนะ ผมเช็คราคาให้ ครึ่งลูกได้เต็มนะ ถ้าต่อปปวบบวกได้ หนึ่งจุดเจ็ดสาม ถ้าลองนะฮะ ครึ่งลูกได้ หนึ่งจุดเก้า ลองปปได้ สองจุดสอง เลยนะครับ ผมมองว่าวบบวกชนะได้นะ ก็จัดสักครึ่งลูกเลยก็ได้ แล้วก็ปปนะครับ สองราคานี้ไว้ใจได้ มีโอกาสเก็บชัยสูงเชียร์ที่วบบวกได้เลย ส่วนคู่ที่สองจะไปที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะฮะ เป็นเบอร์มิงแฮมเปิดบ้านพบเวสต์บรอมวิชอาลเบียนนะครับ เบอร์มิงแฮมปีนี้ฟอร์มไม่ดีอยู่อันดับสิบแปดนะครับ ส่วนเวสต์บรอมวิชอาลเบียนอยู่อันดับหก ราคาเปิดมาทีมเยือนต่อครึ่งลูกเลยนะ ราคาทรงเดียวกับคู่แรกนะ อันนี้จะต่างกันถึงสิบสองอันดับเลยนะครับ มาดูผลงานกันหน่อย หก เกมหลังล่าสุดเจอกันมาเวสต์บรอมวิชอาลเบียนชนะไปสาม เบอร์มิงแฮมชนะสอง แต่สองเกมหลังเบอร์มิงแฮมชนะได้นะ ปีสองพันยี่สิบสอง ปีที่แล้วนะ มาดูฟอร์มเบอร์มิงแฮมกันหน่อย สิบ เกมหลังล่าสุดเหย้าเยือนมีเสมอ สอง ชนะไป สาม แพ้ไป ห้า เกม โดยรวมฟอร์มไม่ค่อยดีนะ อัตราการบวกก็บวกไป สี่ แล้วก็เสมอ หนึ่ง นะ เสียไป ห้า เกม เปอร์เซ็นต์การบวกอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ได้เยอะนะ ส่วนเบอร์มิงแฮม ฟอร์มในบ้าน สิบ เกมหลังล่าสุดมีชนะ สอง เกมเท่านั้นนะฮะ เสมอไป สี่ นะ แล้วก็แพ้ไป สี่ เกม บวกไป สาม เกม เสมอ สอง แล้วก็เสียไป ห้า โดยรวมเปอร์เซ็นต์การบวกในบ้านไม่ดีเลยนะครับ มาดูเวสต์บรอมวิชอาร์เบียนกันหน่อย สิบ เกมหลังล่าสุดนะฮะ ก็เสมอ หนึ่ง ชนะไป หก แพ้ไป สาม ฟอร์มไม่ค่อยดีนะ <laughs> บวกฟอร์มดีเลยแหละนะ แล้วก็อัตราการบวกครับบวกไป สี่ บวกไป ห้า เสมอ หนึ่ง นะฮะ แล้วก็เสียไป สี่ เกม โดยรวมถือว่าฟอร์มดี แล้วก็บวกดีด้วยนะครับ เกมเหย้าเยือนนะฮะ ส่วนเวสต์บรอมวิชอาร์เบียนนะครับ สิบ เกมหลังนะ เกมเยือนล่าสุดก็ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ไป ห้า อันนี้ฟอร์มไม่ดีจริง เกมเยือนไม่เท่าไหร่นะครับ บวกไป สี่ เกมเองด้วย แล้วก็เสียไป หกเปอร์เซ็นต์ การบวกเกมเยือนอยู่แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่โดยรวมแล้วอ่ะ ถือว่าใช้ได้นะ ถ้ารวมเกมในบ้านนะครับ แค่เกมเยือนอาจจะดู drop ลงหน่อย ราคาเปิดมาทางที่เวสต์บรอมวิชต่อครึ่งลูก ผมเชื่อราคาให้ ครึ่งลูกได้เต็มนะ สองจุดหนึ่ง เลยนะ แล้วก็ราคาปปหนึ่งจุดแปดสี่ ผมมองว่าจัดราคาปปดีกว่า เผื่อเสมอมาเงี้ยก็หารครึ่งนะ ยังมองว่าพอรับได้นะครับ เวสต์บรอมวิชมีโอกาสชนะสูงกว่า ฟอร์มและเล่นดีนะ เปอร์เซ็นต์การบวกก็ดีด้วยนะครับ มีโอกาสเก็บใช้ได้นะฮะ จัดเวสต์บรอมวิชอาร์เบียนราคาปปได้เลย ทีเด็ดสองคู่ที่ชอบตามกันมาได้ครับ โปรโมชั่นเยอะ ค่าคอมมิชชั่นก็มี แถมมีลิงก์และทรัพย์สามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สนใจที่เข้ามานะครับ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดีครับ